จาก
สถานที่ไทจงมันคาดเบิร์นแล้ว
แปดป้ายนี่เฮาลงไปนี่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเลครับ เป็นนุ่มเป็นแนนก็ต้องสู้เด้
แม่น้องขันมาเป็นนู่นเขาเจ้าใส่ไม้เท่า
ครับผม
คำย่างขึ้นเขาทั้งนี้ใช่ไม่เชื่อฟรี ข้าหนาวเพราะว่ามันเสียงแห้ง ทางทางมันชัน ถึงไทย จากหนึ่งร้อยสี่สิบสองเขาใส่เขาใส่บัตรนี่เพิ่นลดให้ ลดให้สิบสี่บาทน้อง เออ เขาก็สิได้ออกไปตั้งหุ่นของเขาเลยเนาะ
บ่ครับห้อง
ไป
ห้องห้องพักเราอยู่ทาง นี่เขาสิไปหาไป เบิ้งที่พักบ่พี่
ไปไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวกันนะครับ
ตอนนี้ก็มันก็บ่ายโมงแล้ว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เออเขาเขาย่างไปพอดีย่างไปหาแนวกินมองที่เขาว่าอีหยังก็อีหยังก็อาเซียนสแควร์เอ
ครับ อาเซียนสแควร์
อ
เมืองไทยจง
เอเชียนสแควร์ไปไป
ไปครับ ครับไปครับผม
ย่าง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 เราไปเรื่อยๆมันเป็นทางผ่านพอดีเขากินได้เราก็ย่าง
ย่างดีๆนะครับระวังตกบันไดครับ
เบิ่งว่าน้องน้องจะไป น้องบอกภาษาเจ๊กบ่หูจะค้ำแต่ว่าน้องกำลังจะไปซื้อน้ำมากินเบิ่งภาษีซื้อใดมากินบ่แต่เนี่ย คนขายคนขายเป็นคนเวียดนาม สร้างแล้ววะน้อง
เรียบร้อยครับผม
ซ้ำนี่เหรอ
ครับผมเสมอ
ได้กินเลย กินนั่งนั่ง นั่งขากินน้ำมะพร้าว
เดี๋ยวรอ เข้ามาเสิร์ฟครับ เอ่อได้น้ำมะพร้าวมาที่เรียบร้อยแก้วละร้อยห้าสิบบาท กินฮอดแก้วแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม
แต่บรรยากาศสาวๆนี่ก็โอ้เงียบๆเย็นๆดีเนาะแต่วันก็ได้ อยู่บ้านเฮาเช้าเช้าๆหนาวๆจริงก็มีแต่ไป ลุกไปมัดเข่าไปแล้วโอ้ เป็นจังไหนน้อง
สวัสดีตอนเช้าบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่น
ชิว
อ่าฮะรุ่นบ่แม่นเขาไปคือยังเฮาบ่
อืมสิแม่นี่แหละเนาะ
รุ่นใหญ่เด้ รุ่น คือไฟแดงอยู่เขาเจ้าถามเขาถามคือยังเขาบ่
ไปแล้วน้องไป เอาเฮาเอาคือเขาละ
ปุ่นไฟทางปุ่นเหลือแดงอยู่อีก โอ้นี่เดี๋ยวสถานีรถเมล์แหม
โอ
เอ้าสถานีรถเมล์ก็อยู่นี่
้ เขาคือบ่ให้เขาขึ้นเหรอ
เขา
คือบ่ให้ขึ้นที่นี่เนาะ ก็สิแม่นี่
ที่เขาไปขึ้นขาอยู่ไปนำบ่
จากการที่พี่สำรวจไปเมื่อกี้ย่างไปเมื่อกี้ไหม ทางข้างแล้วมันจะเป็นหม่องขายตัวหรือไอของบริษัทรถทัวร์ เขาขายตัวกันอยู่ตรงนั้นไหม มีอยู่เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเออ แสดงว่าบริษัททัวร์เนี่ยมันมีหลายเนาะ มีหลายแล้วก็
ว่าสามารถหากินอยู่ตอนนี้ได้หมดเลย
ได้ไปเลยเนาะมันมันมีอู่ตรงนั้นเป็นอู่รถเมล์จอดอยู่ อู่รถเมล์จอดที่รถเมล์ของ สิจอดมานี่แล้วก็ เฮาสิขึ้นเฮาก็ไปซื้อตัวถ่ายอยู่หันเนาะซื้อตัวแล้วก็มาถ่ายรถเมล์ก็สิมาจอดนี่ก็ไปเลยว่ะ มันมัน
กาแฟฮ้อนบ่
ฮ้อนเลยเนาะ อยู่ให้ไหล
ไปครับรถเมล์ตอนนี้ก็สาย หกสองหกแปดครับ ตอนนี้พี่ใหญ่เราก็กำลังขึ้นไปเรียบร้อย
เออหัวสั้นสั้น
ครับผม
เออหัวสั้น
วันนี้เราก็เดินทางมาถึงฮอฮซัน อุณหภูมิตอนนี้ก็แปดองศาครับผม อุปกรณ์พร้อมพร้อมลุยบรรยากาศมีหมอกเล็กน้อย แล้วก็มีไอตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากครับ พร้อมที่จะลุยขึ้นเขา ดีครับซื้อนี่มาพอดีปิดหูพอดีเลยครับ หูจะได้ไม่เย็น
เราเราประสบการณ์ตอนขึ้นรถอยู่ฟาร์มแกนะ
เล่าประสบการณ์ตอนขึ้นรถโอ้โหโค้งเยอะมากครับผม โค้งเยอะมากแล้วก็ทำให้เวียนหัวแล้วก็หูอื้อนะครับ
ตอน
ต้องเตรียมร่างกายมาให้พร้อม ถ้าร่างกายไม่พร้อมก็ ถ้าใครเมารถหรืออะไรเนี่ย อาจจะอ้วกได้นะครับผม ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ตอนเมื่อกี้ตอนว่าสี ลงรถตรงไปฟาร์มแกเนี่ยพอดีลงลงหอนฟาร์มแกแล้วพอทีนี้รถรถเมล์มันมาพอดี รถเมล์บังเอิญรถเมล์ตัวนั้นมันบ่มีป้ายบอกจริงๆเขาจะขึ้นรถสาย หกหกยังเนาะหกสองเนาะ
ครับ
เออ บัดนี้รถเมล์นั้นมันบ่มีป้ายเนาะบ่มีป้ายหมายเลขรถเมล์พอดี พอดีเห็นรถเมล์ก็เลยย่างไปถามมันแม่นว่าไปว่า ไปว่าท่านไปก็เลยขึ้นขนาดก่อนว่าท่านหูว่าเป็นสายดีมากนี่แต่เราไปถามเขาซื่อๆนะไปถามเขาซื่อพอถามเขาว่าเออแมนอยู่บัดดีพอเขาไปนั่งรถเลี้ยวเบิ่งไปแล้วมันอยู่ไปรถเมล์อยู่ข้างใน <laughs> เกือบตกรถครับ
เกือบตกรถครับ ถือว่ายังโชคดีอยู่ ลงมาปุ๊บ
ถือว่าบ่ยังโชคดี
ลงมาปุ๊บรถรถตู้คันสิขึ้นตามดากมามาพอดีติด
เออ
ติดไอ้ไม่ยังก็ติดไอ้รถบัส
ติดรถมาคันที่ลงเลยอ่ะ
ติดรถบัสเฮาพอดีลงรถบัสขึ้นรถตู้ต่อเลยครับผม
โอ้ตื่นเต้นแห่งเลยขึ้นมาท่าน ขึ้นมาท่านการจังสันก็อาจจะซาไปถึงสามชั่วโมงกว่าจะถึงหม่องนี้เนาะ
แม่นครับผม
ถือว่าโอเคเนาะ
โอเคครับผม บรรยากาศโอ้ยบรรยากาศ เดือนเดือนมกรากุมภานี่อาจสิอาจสิมีหิมะตก อาจสิได้ขึ้นมาอีกรอบหนึงครับผม
เออนานแล้ว เป้าหมายของเรา
เป้าเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งอาจสิได้ขึ้นมาอีกรอบหนึงครับ
ครับครับครับ มาเหนือเมฆนะเพื่อนน้องพร้อมเต็มที่เลยว่ะ
เดี๋ยวเราไปลุยยอดเขาเหอหัวซานยอด สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเลครับ
ครับครับ
ไปครับผม
รถขึ้นเขาชัน โอ้ย ขึ้นได้ประมาณร้อยเมตรเองหอบแล้ว แม่ น้องเขาจะไปหอบบ่น้อง
ยาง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 เบิ่ง
เขาได้มาแค่ร้อยเมตรนี่เนี่ย มันเป็นน้ำความกดอากาศน้ำลา ความกดอากาศสูงมัน ความกดอากาศมันสูงมันก็เลยกลายเป็นว่าหายใจบ่สะดวกเลยกลายเป็นเมื่อย ธรรมดาถ้าเป็นภูเขาข้างล่างเขาไม่เห็นนะ บ่นะ บ่นะบ่นะ โอ้ยบ่ไหวเลยความกดอากาศนี่เฮ็ดให้เฮาเมื่อยแล้ว บ่ได้บ่ได้ว่าเฮาเฒ่าเด้น้อง
ใครอยู่ ยังหนุ่มอยู่ดีครับผมรับทางยังดีเลยนี่ถอดแล้วครับตอนนี้
พี่ พี่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มร้อนเลยเนาะ
ตอนนี้ว่าว่าไหวแล้วครับร้อน แดดหนาวร้อน
แต่ถ้าถ้าที่จะหนาวมาชักเริ่มร้อนแล้ว เบี่ยงขวาเนาะท่านอาจจะเบี่ยงขวาให้เขาไปซ้าย เขาเบี่ยงซ้ายเข้าขวานะ ตอนแรกๆขึ้นมาใหม่ดีใจว่าสั่น ดีใจเต้นขึ้นเต้นขึ้นเลย พอได้ว่าหาสิบเมตรหอบแห้งๆแล้ว เป็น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 มองเฮาสิไปคือจุดนั้นเห็นบ่น้องอันนั้นไว้ไว้นั่นสุดๆเลยบ่
ดูได้ครับ
แม่นบ่
ยังครับผมพูดบุญครับบุญ
ฮะ โอ้
มอง มองเขาอยู่ไปเข้าเขาย่างขึ้นไปแล้วปุ๊บเส้นทางยังเอียกยาวไกลเขาต้องขึ้นไปพูดบุญนะครับเห็นเห็นเห็นคนยางครับบุญพูดไกลๆบุญครับ
โอ้ โอ้ แม่นบ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขานายจะฆ่าด้วยกันไปฉันสิฉันเขาจะเอาอีนี้แล้วดอก
ครับผม
เอาแล้วมาดิ ถอดหมวกเลยถอดเสื้อน้ำมาอุบบ่บ่
นะครับใจเย็นครับผมเพราะว่าผู้แสบผู้สาวก็ย่างหลายใจเย็น
เอา เอาจริงก็ดิโชว์หัวลาดแล้ว โชว์แล้วเอาจริงๆเลยมาดิ
จัดไป
ไปหมวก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 ไม่ใช่แล้วอ๋อ
ไปครับผม ภาษาเจ๊เขาจะว่าว่างได้ได้สู้ๆจ้าโยครับไป
สู้สู้เจ๊เยว เจ๊เยว
ไปครับผม
บัดนี้ถอดหมวกลุยเลยได้ครับ เอาเอาจริงๆเลยบัดนี้เอาเอาถอดหมวกลุยแล้วข้าเจ้าพากันใส่นั่นใส่นี่ทั้งนี้เอาอีหลีถอดหมวกโชว์ความ ที่ความสูง สองพัน เอ้สามพันเมตรเนี่ยเอาคนอื่นคนอื่นเขาใส่ใส่หมวก เอาจริงๆเลยบัดนี้ เออ สิทำไหน เขาเจ้าใส่ไม้เท่า ค้ำย่างขึ้นเขาทั้งนี้ใช่ไม่เชลฟี่นะครับ โอ้ย โอ้ย บรรยากาศที่มีทุกอย่าง สู้ๆ ถอดหมวกดูเด้เนี่ย ถอดหมวกถอดเสื้อเอาคักๆเอา เอา เอาคักๆเลยบัดนี้เขาเจ้ามีไม้เท่า มีหมวก ทั้งนี้แบบมีเลยโชคความแข็งแรง
ครับผม
เอาให้ได้ก่อน
จัดไปครับไอ้
เอาเอาให้ได้พี่ให้ได้ก่อน เออท่านี่ใครอยู่ขึ้นมันเป็นคู่เนาะ มันเป็นคู่
ครับผมไงคือไปทางนี้
เออ
ง่ายคักง่ายแน่
เป็นข้อขึ้นเลยเนาะ พอกันเนาะ พักเมื่อยที่ที่เศร้านี่เมื่อย เอาเอามาเลยนะพี่จะถ่ายอยู่นี่นะ พี่เป็นห่วงน้องแห้งก็เลยถ่ายจะเด้ ขันพ่อถ่าก็ขึ้นไปไม่ไหวแล้ว ขันขันพ่อถ่าก็ขึ้นไม่ไหวแล้วมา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  เขาพยายามจะหอบเบาๆเลยแต่ว่ามันอั่นไปเบาอยู่เด้อ
เราต้องเฮ็ดให้ทุกสิ่งที่จังว่าเฮ้ยมันชิวๆเลย มาแล้วครับผม
เฮาก็พยายามแล้วน้องมันเฮ็ดบ่ได้น้องเอ้ย
ตุ๊บตับครับผม เราต้องหายใจให้เบาที่สุดนะ ตุ๊บตับมาแล้วครับผม เดี๋ยวคนอื่นสิฮู้ว่าเขาสิเมื่อยอยู่ว่าเขาต้องเก็บอาการนิ่งนิ่งไว้ ตุ๊บตับส่งเข้าประกวดครับ ต้องนิ่งไว้
เฮาปีนมาได้ ได้ให้น้องได้ได้
หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งกิโล
หนึ่งหนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลปุ้นไปไปหน่อยพี่
ป้ายเสาอยู่น้ำข้างๆนี่ครับ
ไปสาวนี่
แต่ว่ามีป้ายยังอยู่
นี่ เห็นป่ะบุ๊เห็นนะนี่ไปหนึ่งกิโลครับ คือขึ้นมาหนึ่งกิโลเมตรจากที่เขาเริ่มต้น แต่ทางจริงเมื่อยป่ะเมื่อย เมื่อย เขาเป็นอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว
ก็น่าปีนเขา ปีนนี่ โอ้อันตรายแต่ก็สิปีนเขาเขาเอาเขาเอาปีนเขาเขาเขานี่สิคลานเขา คลานเอา ทางทางมันแค่นี้เลย คลานเขา คลานเขา 啊，请过一下。
นั่งนั่งสู้ไม่ไหวแล้วเอาหมวกมาใส่แล้ว ใส่หมวกแล้ว
สามพัน สองร้อยแล้ว
โอ้สามพันสองร้อยแล้ว โอ้โห
เพราะว่าข้างล่างน่ะมันสามพัน
เออ
นี่ไอ้ สามพันบวกอีกหนึ่งพันสอง
โอ้
แล้วเนี่ยเนี่ยตรงนี้ละ ข้างหน้านี่ละ
ใส่หมวกก่อน
เหลืออีกร้อยกว่าเมตร
ใส่หมวกก่อน มันเย็นหูอุณหภูมิตัวนี้ก็ประมาณสักอันอันหาองศาใส่หมวกก่อนมันชักเริ่มหนาวแล้วเยื่อเขายิ่งสูงยิ่งหนาวเขาเลยเฮ้ย นั่งเขาเป็นลูกไฟแล้วนั่ง มาแล้วเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเสือไทยบ้านอีกตัวนึงซะเออเออเออหาบางอย่างเนี่ยคนอันไทยบ้านว่าว่าปีนเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออบางครั้งมีภาษาอังกฤษพร้อม
สูงหนาวเลย ย่างมาหอดอยู่คือว่าสูงแห่งหนาว ผมใส่ยังเขาว่าเขาต้องฝ่าลงมันเนาะ
เออ
บรรยากาศลมหนาวครับพี่
เออหนาวหนาว ประมาณสักบ่ายโมงน้องเขาก็เริ่มลุกกินน้ำก็มานั่งน่ะอันปาก นั่งนั่งนั่งใกล้แล้วใกล้แล้วนั่งนี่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 เหอหัวไซ
ไหนครับไหน
ศูนย์จุดเจ็ดกิโลเมตรน้องเหลืออีกเจ็ดเจ็ดร้อยเมตรน้อง อันนี้เฮาเฮา เฮาสิออกไปทางออก จากจากเหอหัวซันคือถนนใหญ่หนึ่งกิโลเมตรน้องใกล้แล้วใกล้แล้วเจ็ดร้อยเมตรพูนปืนไปพูดแป๊บนึงน้อง
ครับพอมาถึงจุดหมายต้องยอมรับว่ามีหมอกลงอากาศเย็น หนาวมากเลยครับ พากันย่าง มาถ่ายรูปตรงป้ายจุดหมายที่ถึงอยู่นี่แล้วก็ พากัน ถ่ายรูปถ่ายหยังเรียบร้อยแล้วก็มา นั่ง พักจะเข้าอากาศเย็นมากครับเย็นถึงขนาดมือชาเลยครับมือชาขาชาน้องถึงกับขาเป็นตะคริวเลยว่าซั่น ทางนี้ก็เลยอยู่บ่โดนประมาณห้านาทีแล้วก็ฟ้าวลงมาครับเพราะว่าสู้บ่ไหวครับถ้าบ่ได้ขึ้นไปก็ ขอให้ เตรียมตัว รับความหนาวเย็นตรงนี้ด้วยนะครับ